อี พี เจ็ด คุณหมอต้องการคุยกับญาติคนป่วยค่ะได้ครับเขาพยักหน้ารับแล้วหันมาพูดกับหญิงสาวรอก่อนนะผมเข้าไปคุยกับหมอก่อนค่ะน้องเพลงจะรอตรงนี้ชายหนุ่มเดินตามพยาบาลเข้าไปในห้องผู้ป่วยและพบว่าเพื่อนหญิงของเขายังไม่ได้สติตอนนี้นอนให้น้ำเกลืออยู่ คนป่วยร่างกายอ่อนแอต้องพักผ่อนมากๆอย่าให้มีเรื่องสะเทือนใจคุณหมออธิบาย เธอเป็นอะไรครับชายหนุ่มถามเธอป่วยเป็นโรคหัวใจครับร่างกายอ่อนแอมากจิรายุทำหน้าตกใจ บัวชมพูเป็นโรคหัวใจ ใช่ครับไม่รู้ว่าคนป่วยรู้ตัวหรือยังเออครับคุณหมอรักษาเธอได้เต็มที่เลยนะครับ ผมเป็นเพื่อนของเธอผมจัดการให้ค่าใช้จ่ายต่างๆเองคุณหมอแนะนำเรื่องการดูแลรักษาคนป่วยอีกเล็กน้อยแล้วเดินออกไปจิรายุยืนมองคนป่วยที่หลับไหลบนเตียงสีฟ้าด้วยความมึนงงไม่คิดว่าไม่สิจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ถูกเขาไม่รู้เลยว่าบัวชมพูไปเจอเรื่องอะไรมา เขากับเธอครั้งหนึ่งก็เคยเป็นคนรู้จักรู้ใจกันมาแต่การคบกันช่วงสั้นๆทำให้รู้ว่าทั้งสองเหมาะจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าคนรักแต่เมื่อบัวชมพูมีเรื่องเดือดร้อนเขาก็ยื่นมือช่วยเหลืออยู่เสมอเขายังแปลกใจอยู่ว่าทำไมเธอถึงมาเจอเขาที่ร้านอาหารได้ ทำไมเธอไม่โทรหาเขาแต่เลือกที่จะมาพบที่ร้านอาหารของเขาแบบนี้แล้วแฟนคนล่าสุดของเธอไปไหนเขาได้แต่ถอนหายใจอย่างเหนื่อยล้าเรื่องพวกนี้จะถามยังไงไม่กระทบกระเทือนจิตใจของเธอจิรายุพาเพลงกลับมาส่งที่บริษัทก่อนจากนั้นก็กลับบ้านไปเก็บเสื้อผ้าสองสามชุดเดินทางกลับมาที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง เพลงรู้ว่าไม่ควรสงสัยเรื่องส่วนตัวของเขาแต่ตอนนี้อดคิดถึงเรื่องผู้หญิงที่อยู่รอบตัวเขาไม่ได้ เธอมาอยู่นี่ไม่นานนักแต่ก็รับรู้ได้ว่าเขาเป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง แน่นอนว่าถ้าจิรายุไม่ใช่คนดีพอพ่อแม่เธอก็คงไม่ยกลูกสาวคนเดียวมาฝากให้เขาดูแลอยู่แบบนี้ เมื่อคิดถึงแม่หญิงสาวก็ตัดสินใจโทรหาแม่หลังจากเลิกงานกลับบ้านมาแล้วเพลงต่อสายถึงแม่ไม่นานแม่ก็กดรับสัญญาณว่าไงลูกเพลงสบายดีไหมลูกสบายดีค่ะแม่มีความสุขขึ้นไหม ก็ต้องมีความสุขอยู่แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเพลงกลัวบริหารงานในบริษัทของคุณพ่อไม่ได้ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอกให้เป็นหน้าที่ของตาหนอดไป คนเป็นแม่เอ่ยถึงลูกเขยอย่างสนิทสนมแล้วเพลงอยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะไปเรียนต่อปริญญาโทหรือว่าจะทำอะไรก็ได้ที่เพลงอยากทำเพลงเป็นหน่วงบริษัทของพ่อพ่ออุตส่าห์สร้างมาไม่ต้องไปคิดเรื่องนั้นหรอกนั่นเป็นสิ่งที่พ่อของเราสร้างเพลงก็ต้องมีชีวิตของเพลงเรื่องบริษัทเช่นกัน พ่อแม่คุยเรื่องนี้กับตาหนอดนานแล้วให้เขาดูแลต่อบริหารจัดการไปเพลงก็แค่รอรับเงินปันผลแต่ว่าถ้าเพลงอยากเข้าไปบริหารด้วยตัวเองแม่ก็ไม่ว่าอะไรแต่แม่คิดว่าถ้าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เพลงต้องการเพลงก็ไม่จำเป็นต้องฝืนเข้าไปดูแลงานบริษัทของพ่อ แต่ว่าไม่ต้องมีแต่อะไรเลยนี่คือความฝันของพ่อไม่ใช่ความฝันของเพลงไม่จำเป็นจะต้องมารับผิดชอบอะไรทั้งนั้น ลูกสามารถมีชีวิตของเพลงได้ทำอะไรทำได้เต็มที่เลย แม่รู้นะว่าที่ผ่านมาเพลงเป็นห่วงพ่อมากถึงได้ต้องอยู่แบบนี้ พ่อเองก็รักเพลงแต่ลูกก็ต้องเข้าใจว่าก็ต้องมีชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าแม่หรือพ่อล้วนปรารถนาจะเห็นลูกมีความสุข แม่ก็รู้ว่าพ่อเขาคิดอะไรอยู่ก่อนที่พ่อเขาจะเสียทำพินัยกรรมไว้แล้วให้เพลงถือหุ้นของบริษัทได้รับเงินปันผล ส่วนเพลงจะเข้าไปดูแลหรือไม่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่เพลงขอคิดดูก่อนนะคะตามสบายเลยจะอยากคิดนานแค่ไหนก็ได้แล้วนี่ตาน็อตมันไปอยู่ไหนล่ะ แม่คะแม่สนิทกับพี่น็อตมากเลยหรือคะแม่หัวเราะหรือว่าเจ้าน็อตมันทำตัวไม่ดีเดี๋ยวแม่จะไปต่อยหน้ามันตอนนี้เลยไม่มีอะไรค่ะก็แค่เออตอนนี้พี่น็อตไม่อยู่ที่บ้านค่ะ แล้วมันไปอยู่ไหนล่ะทิ้งลูกสาวแม่ให้อยู่คนเดียวได้ยังไงไม่ได้อยู่คนเดียวสักนิดหน่อยคนใช้อยู่กันเยอะแยะไปหมดค่ะ เพลงหัวเราะเสียงใสเวลาคุยกับแม่ไม่เหมือนคุยกับพ่อเลยคุยกับพ่อเขาจะเป็นการเป็นงานแต่คุยกับแม่เหมือนคุยกับเพื่อนผู้หญิงมากกว่าแต่ว่าเป็นผู้หญิงห้าวๆบางทีเธอก็คิดอยู่เหมือนกันว่า พ่อกับแม่มาคบกันได้ยังไงนะทั้งที่นิสัยแตกต่างกันมากเหลือเกิน แม่คะพ่อกับแม่มาคบกันได้ยังไงคะหนูสงสัยมาตั้งนานแล้วล่ะนิสัยของพ่อเงียบเงียบขรึมขรึมไม่ค่อยชอบพูดจาเล่นหัวแต่แม่คุยสนุกสนานดูห้าวห้าวลุยลุยด้วยซ้ำไปคราวนี้สิริมานิ่งไปครู่หนึ่งก่อนหัวเราะออกมาก็แบบนี้แหละสมัยนั้นพ่อเขาน่ารักนะแม่หยุดคิดทบทวนเรื่องในอดีต เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่จริงใจทำอะไรทำด้วยความจริงจังตอนที่พ่อมาบอกชอบแม่แม่ก็นึกว่าเขาอำเล่นด้วยซ้ำไปตอนนั้นก็แค่ตอบตกลงไปเพราะคิดว่าเขาแค่พูดตลกตลกไปอย่างนั้นแต่ปรากฏว่าพ่อเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตมากจริงจังกับคำพูดตัวเองแล้วแม่ก็ชอบความจริงจังของพ่อ แม้เรามีเรื่องทะเลาะกันบ่อยผิดใจกันหลายครั้งแต่พ่อเป็นคนที่ยอมแม่ตลอดเราก็เลยคบกันมาได้จนกระทั่งมีลูกนี่แหละแต่สุดท้ายแล้วลูกก็รู้นะว่าแม่ก็ต้องมีทางของแม่แม่มีสิ่งที่แม่อยากทำแม่ไม่ได้ทิ้งลูกแต่พ่อเขาดูแลลูกได้ดีกว่าแม่เพลงทราบค่ะแม่เพลงไม่เคยโกรธแม่เลย เพลงเข้าใจว่าแต่ละคนก็ต่างมีหนทางของตัวเองแม่เองก็ไม่ได้ทอดทิ้งเพลงทุกครั้งที่แม่มีเวลาก็มาหาเสมอเพลงคิดว่าตัวเองเองก็โชคดีกว่าเพื่อนๆหลายคนที่แม้ว่าพ่อแม่อยู่ด้วยกันแต่ทะเลาะกันมีปัญหากันลูกก็ต้องมานั่งอดทนดูพ่อกับแม่ทะเลาะกัน สำหรับเพลงแล้วการที่พ่อกับแม่เลิกกันมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลย พ่อกับแม่ก็ไม่ได้จากเพลงไปไหนเพียงแค่ไม่ได้อยู่ด้วยกันเท่านั้นเอง แม่ก็โชคดีนะที่มีลูกที่น่ารักอย่างเพลงพ่อเขาเลี้ยงลูกมาได้ดีจริงๆแต่ก็อย่างที่เพลงพูดนั่นแหละถึงยังไงนี่ก็เป็นชีวิตของเพลง ถ้าเพลงอยากทำอะไรเพลงก็ทำได้เลยไม่ต้องมาคิดว่าตัวเองจะต้องรักษาสมบัติของพ่อพ่อเขาเองก็มีความฝันของเขา การที่สร้างบริษัทได้มันคือความฝันของพ่อตัวพ่อเองก็ไม่เคยมาบังคับเพลงว่าเพลงจะต้องทำอะไรเพื่อพ่อ สิ่งที่พ่อกับแม่ว่าฝันมากที่สุดคือเห็นลูกสาวคนนี้มีความสุข และไม่ว่าสิ่งที่เพลงตัดสินใจเลือกจะเป็นเส้นทางไหนและถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันจะทำให้เพลงเสียใจก็ขอให้เพลงคิดว่าเพลงยังมีแม่ที่จะคอยปลอบใจและแม่จะไม่ซ้ำเติมเพลงเด็ดขาดขอบคุณค่ะแม่เพลงรักแม่ค่ะเออแม่คะว่าไงลูก มีอีกเรื่องค่ะพี่น็อต เขามีเรื่องผู้หญิงไหมคะเอ๋ถามแบบนี้มีอะไรหรือเปล่าเออไม่มีอะไรค่ะแม่ คือวันนี้บังเอิญเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาเป็นลมหมดสติไปแล้วตอนนี้อาหนอดต้องไปเฝ้าที่โรงพยาบาลค่ะเอ๊ะใครกันนะผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไรนะอ๋อชื่อบัวชมพูค่ะบัวชมพูผู้หญิงคนนั้นกลับมาในชีวิตเจ้าน็อตอีกแล้วเหรอ หมายความว่ายังไงคะแม่เรื่องมันยาวไอ้น็อตอมันใจดีกับคนไปทั่วนี่ก็ไม่รู้ว่าจะโดนมันผู้หญิงหลอกอีกหรือเปล่าแหมแม่ก็อยู่ไกลซะด้วยสิไม่งั้นจะเข้าไปจัดการด้วยตัวเองเลยแม่คะมันเรื่องใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอผู้หญิงคนนี้นะเคยมาหลอกเจ้าน็อตแล้วหนหนึ่ง สุดท้ายก็หนีไปกับผู้ชายคนใหม่ทำเอาตาน็อตแทบจะเสียผู้เสียคนไปเลยเขาเคยเป็นคนรักกันมาก่อนเหรอคะจะเรียกว่าอะไรดีเป็นแฟนเก่านั่นแหละแต่ก็ไม่รู้ว่าคบกันได้นานแค่ไหนผู้หญิงเขาก็ไปมีผู้ชายคนอื่นเจ้าน็อตมันขี้สงสารขี้เห็นใจเห็นว่ายายนั้นเคยมายืมเงินไปตั้งหลายแสน แล้วนี่กลับมาคราวนี้จะมาปอกลอกอะไรเจ้าน็อตอีกแต่คนรวยอย่างมันคงเห็นเงินพวกนี้เป็นแค่เศษเงินละมั้งมีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอคะ มันก็มีมาเป็นระยะระยะแหละเจ้าน็อตมันก็ไม่ใช่พระอิฐพระปูนแต่มันก็ไม่เคยไปทำร้ายผู้หญิงนะแต่มันใจดีมากไปหน่อยใครขอให้ช่วยอะไรก็ช่วยชอบทำตัวเป็นสุภาพบุรุษไม่เข้าเรื่อง แต่เพลงอย่าไปใส่ใจเลยนะคนเราดูที่ปัจจุบันสำคัญกว่าค่ะแม่แค่เพลงมีความสุขแม่ก็ดีใจถ้าอย่างนั้นเพลงไม่รบกวนแม่แล้วค่ะรบกวนอะไรกันเราแม่ลูกกันนะถ้าเจ้าน็อตมันไม่ดีกับหนูหรือรังแกหนูให้เสียใจเมื่อไหร่ก็บอกแม่นะแม่จะไปจัดการให้ ขอบคุณค่ะแม่เอิดแม่ค่ะขออีกเรื่องสิว่าไงลูก ก่อนหน้านี้แม่ชอบอวดเพลงกับเพื่อนๆแม่หรือคะก็ลูกแม่เก่งก็ต้องอวดสิแต่แม่เลือกแล้วนะไม่ใช่เอาคลิปไม่ดีมาอวดเช่นตอนเด็กๆเพลงจะชอบประกวดเล่นไวโอลินแม่ก็เปิดคลิปให้เพื่อนดูแล้วก็ที่ลูกเป็นตัวแทนของโรงเรียนหรือที่เพลงทำกิจกรรมส่งให้แม่ดูนั้นแหละมันไม่ใช่รูปน่าเกลียดนี่ลูก แบบนี้เองเพลงเข้าใจแล้วค่ะมิน่าล่ะพี่น็อตถึงบอกว่าชอบเธอมานานไม่มีอะไรแล้วค่ะแม่ขอบคุณนะคะเพลงทำให้แม่เสียเวลาทำงานเลยมีอะไรก็โทรหาแม่ได้เสมอ รักแม่ค่ะได้คุยกับแม่แล้วรู้สึกสบายใจขึ้นจากนั้นเพลงเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวแล้วขึ้นไปห้องนอน วันต่อมาจิรายุไม่คิดว่าบัวชมพูจะร่างกายอ่อนแอลงมากขนาดนี้เขาเกรงว่าเธอจะอาการหนักขึ้นจึงอยู่เป็นเพื่อนจนคุณหมอมั่นใจว่าบัวชมพูสามารถเคลื่อนไหวได้ปกติแล้วระหว่างนี้เขาไม่ได้เจอเพลงเลยแต่กลับรู้สึกคิดถึงและโหยหาอยากใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่ขณะเดียวกันก็ทำให้เขาดูแลบัวชมพูเต็มที่รับรู้ว่าอดีตคนรักมีปัญหากับผู้ชายที่คบหากันกว่าจะรู้ตัวอีกทีก็มาถึงร้านอาหารประจำของเขาแล้วซึ่งร้านนี้เขาก็เคยแนะนำให้บัวชมพูรู้นั่นเองแต่สิ่งที่เขาทำไปทั้งหมดไม่มีความคิดที่จะกลับไปคืนดีกัน สำหรับเขาแล้วเรื่องของเขากับบัวชมพูล้วนผ่านเลยไปไม่สามารถกลับมาคบกันได้อีกเหลือไว้เป็นเพียงแค่ความเป็นเพื่อนที่แสนดีเท่านั้นคุณผู้หญิงคะคุณท่านมาถึงแล้วค่ะป้าอ่อนพูดขึ้นด้วยความตื่นเต้นดีใจ จริงเหรอคะเพลงยิ้มร่าแล้วรีบวิ่งออกไปรับจิรายุที่หน้าบ้าน อาจเพราะไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันทำให้รู้สึกคิดถึงเขามากแม้ว่าอายุจะต่างกันมากแต่เธอกลับรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนพี่และเพื่อนที่พูดคุยกันได้เกือบทุกเรื่องทำให้เธอรู้สึกรู้สึกดีๆกับเขาอย่างไม่รู้ตัวหญิงสาววิ่งมาถึงหน้าบ้านแล้วก็ต้องชะงักกับภาพที่เห็น จิรายุประคองหญิงสาวและดูเปราะบางลงจากรถไปอย่างช้าๆถ้าอุ้มได้เขาคงจะอุ้มเธอแล้วล่ะทว่าภาพที่เห็นทำให้เพลงรู้สึกแปลกๆในอกเธอไม่สามารถอธิบายความรู้สึกที่เกิดขึ้นนี้ได้เหมือนว่าจะหวงแหนไม่อยากเห็นเขาสนิทสนมกับผู้หญิงคนอื่นหึงเหรอบ้าสิเธอจะไปถึงเขาได้ยังไงหรือเธอให้ใจเขาไปแล้วยายเพลง คิดแล้วหญิงสาวก็ส่ายหน้าไปมาสะบัดความคิดที่รกหัวออกไปแต่ก็ยังฝืนยิ้มอย่างยากเย็นน้องเพลงจิรายุทักด้วยรอยยิ้มดีใจเป็นความรู้สึกที่ยากจะอธิบายที่ได้เห็นหน้าผู้หญิงที่เขาคิดถึงมากที่สุดเวลาที่เรากลับบ้านมาเจอคนที่เรารักมันช่างมีความสุข เขารู้ว่ามันอาจจะเห็นแก่ตัวเกินไปแต่เขาก็ปรารถนาที่จะให้เธออยู่ตรงนี้เคียงข้างเขาแต่ก็ไม่สามารถทิ้งคนป่วยที่อ่อนแอทั้งกายและใจได้เขาประคองบัวชมพูเดินเข้าไปในบ้านและแนะนำบัวชมพูให้รู้จักกับเพลงอย่างเป็นทางการบัวชมพูนี่น้องเพลงที่วันนั้นเจอกันจำได้ใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นเองเลขาคนใหม่ของคุณเหรอคะไม่ใช่ใช่คนนี้เป็นภรรยาของผมเขาหัวเราะและยิ้มให้เพลงโดยไม่เห็นสีหน้าของบัวชมพูที่ซีดลงกว่าเดิมน้องเพลงครับนี่เพื่อนเก่าผมบัวชมพูเรียกบัวก็ได้สวัสดีค่ะเพลงยกมือไหว้สวัสดีค่ะบัวชมพูยกมือรับไหว้ เธอรู้สึกเจ็บแปลบกับคำว่าเพื่อนเก่าแม้ไม่คิดจะกลับไปขอคืนดีกับน็อตแต่เธอก็แอบหวังอยู่ในใจว่าเขาจะเหลือเยื่อใยให้เธอบ้างป้าอ่อนครับห้องของบัวจัดเรียบร้อยดีใช่ไหมครับ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณน็อตแม่บ้านพูดแล้วยิ้มให้บัวชมพูไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ สวัสดีค่ะดีใจที่ป้าอ่อนยังจำกันได้จะลืมได้ยังไงล่ะคะคุณบัวแม่บ้านหลุดปากพูดแล้วแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่ามีเพลงยืนอยู่ตรงนี้อย่ายืนนานเลยเดี๋ยวจะไม่ดีกับสุขภาพเข้าไปข้างในดีกว่าเขาประคองไหล่บัวชมพูเดินเข้าไปนั่งที่โซฟาห้องรับแขก